สวัสดีครับนิรันดร์บอลไทยสตอรี่วันนี้จะพาทุกท่านมาดูเรื่องราวสโมสร อย่างชลบุรี FC สโมสรที่มีประวัติมาช้านานกับฟุตบอลไทย และถือว่าเป็นต้นแบบการจัดการบริหารทีมฟุตบอลแบบฟุตบอลอาชีพทีมหนึ่งของประเทศไทยเรา จากอดีตที่ยิ่งใหญ่จนมาถึงปัจจุบันกลายมาเป็นทีมที่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นในฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศไทย มันเกิดจากอะไร เรื่องราวเป็นอย่างไร ลองไปติดตามพร้อมๆกันกับ นิรันดร์บอลไทยสตอรี่วันนี้ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิรันดร์บอลไทยได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่กด Subscribe ให้ช่องนิรันดร์บอลไทยแล้ว ขอบคุณจากใจจริงๆครับ และท่านอื่นท่านใดยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องนิรันดร์บอลไทยช่วยมากดให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ ข้อมูลใดผิดพลาดต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย ฟุตบอลรีโวไทยลีกฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ใครเลยจะเชื่อว่าหนึ่งในทีมชั้นนำอย่างชลบุรี FC โดยมาตรฐานของพวกเขาอย่างแย่ๆคือจบครึ่งบนของตาราง บางปีอาจมี drop ลงไปบ้าง แต่ก็คงไม่คิดว่าวันหนึ่งจะตกต่ำได้ถึงขนาดหล่นมาถึงอันดับที่ 14 ของตารางแข่งไป 27 นัด ชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ถึง 13 นัด ผลต่างประตูได้เสียติดลบ 14 ลูก 5 นัดหลังสุดท้ายชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 สุ่มเสี่ยงมากกับการ ตกไปสู่ไทยลีก 2 ที่เปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆ มันเกิดอะไรขึ้นกับชลบุรี FC ทั้งที่เริ่มฤดูกาลได้โค้ชระดับมาโกโตะเทกุระมุริดีกรีผู้ช่วยทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่แต่ผลงานสวนทางตั้งเป้า ลุยถ้วยเอเชียกันเลยทีเดียว และหลังจากเทกุลาออกไป เปลี่ยนมาใช้บริการโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลดีอยู่พักเดียว แต่ก็กลับมาทำผลงานแย่เหมือนเดิม เราจะมาวิเคราะห์กัน ว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่มันคืออะไรกันแน่ อาถรรพ์เรื่องราวเก่าๆที่เริ่มลือหนาหูหรือแท้จริงแล้ว มันเป็นเพียงวิถีของฟุตบอล จากการวางแผนผิดพลาด เป็นเรื่องของการวางแผนผิดพลาดล้วนๆ ไม่ใช่เรื่องของอาถรรพ์ร้ายใดๆทั้งสิ้น การปล่อยตัวทีมชาติดีๆ พวกดานิโล อาเว เรนันโต เคลิส และ เดนิส มูริโล ออกไปสักเกลี้ยง แล้วตัวแข้งนอกที่มาใหม่ค่อนข้างแกะกล่องในไทยลีก ประสบการณ์ฟุตบอลบ้านเราน้อย ดูค่อนข้างเสี่ยงเกินไป แต่จะบอกว่าพวกนี้แย่ ก็ไม่ถูกนะ เพราะวิลเลียมลีล่าตอนนี้เป็นดาวซัลโวของทีมอยู่ที่ 6 ประตู คือ 13 ลูกของชลบุรีในลีก เจ้าลีล่ายิงไป 6 ประตู แสดงว่ามันต้องมีอะไรแย่กว่านั้นอยู่ภายในทีม คงเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้ข้อผิดพลาดอันใหญ่หลวงคือชลบุรีมั่นใจในอะคาเดมี่ตัวเองมากเกินไป ทั้งที่ผลงานในทีมชาติที่ชลบุรีเป็นแกนหลักตกรอบเรียบ ลูกหม้อแท้ๆที่พยายามดันขึ้นมา ไล่มาตั้งแต่ นพนนท์ คชพายุ ภานุพงศ์พลซา สารสนธิสวัสดิ์ รัชตะม่อรักษา ศิริภพวันดี จักรพงษ์แสนมะหุง ถือว่าใช้การไม่ได้เลย ทางฝั่งทรงชัยทองชำฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ที่ดู drop ลงไป ได้ชื่อมาแทบทั้งทีมแล้ว หวังพึ่งแค่ชานรงค์พรหมศรีแก้วเพียงคนเดียวซึ่งกลายเป็นตัวแบกทีมคนรู้วิธีใช้งานพวกนี้อย่างโค้ชสะสมพบประเสริฐก็ไม่อยู่แล้ว เมื่อตัวไทยฟอร์มไม่มาตัวต่างชาติพึ่งไม่ได้ ต่อให้เป็นมากาโตะเทกุระโมริก็เข็นไปต่อไม่ไหว เทียบขุมกำลังแล้วไม่ได้ดีกว่าโซนท้ายตารางด้วยกันเลย ชื่อของชลบุรี FC คือสโมสรฟุตบอลที่มีประวัติศาสตร์ในวงการฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนาน และภาพจำของแฟนบอลคือสุดยอดทีมที่มีแฟนบอลจำนวนมาก และเป็นต้นแบบของฟุตบอลอาชีพ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2549 ชลบุรีได้นำพาตัวเองจากโปรวิชั่นลีกเข้าสู่ไทยลีกเป็นฤดูกาลแรก ย้อนกลับไปเมื่อปี 2519 ชลบุรีนำพาตัวเองมาจากโปรวิชั่นลีกเข้าสู่ไทยลีกเป็นฤดูกาลแรก และตีประคองจนจบอันดับ 8 ของตาราง จากนั้นปีถัดมาปี 2550 ชลบุรีคว้าแชมป์ไทยลีกได้เป็นสมัยแรก และนับเป็นทีมภูธรทีมแรกที่ได้แชมป์ไทยลีกสูงสุดของประเทศไทย พร้อมกระแสแฟนบอลล้นสนาม ชื่อของชลบุรีกลายเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของไทยลีกนับตั้งแต่นั้นมา และหลังจากนั้นพวกเขาอยู่ในกลุ่มทีมลุ้นแชมป์มาโดยตลอด แม้สุดท้ายจะไม่ได้แชมป์สมัยที่ 2 สักที แต่ชลบุรีก็จบ รองแชมป์ไปถึง 5 ครั้ง ซึ่งนั่นทำให้ฉลามชลคือทีมยักษ์ใหญ่ในความรู้สึกของทุกๆคน แต่ช่วงหลังชลบุรีเริ่มห่างไกลจากการลุ้นแชมป์มากๆ กระทั่งฤดูกาลนี้ พวกเขาคือทีมต้องลุ้นตายอย่างเต็มตัว และเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่จะตกชั้นอย่างปฏิเสธไม่ได้เลย ปัญหาของชลบุรีมีอะไรบ้าง เราลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับ อันดับแรกคือตัวผู้เล่นครับ ไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่าชลบุรีมีความชัดเจนในนโยบาย เน้นสร้างไม่เน้นซื้อ คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เช่นเดียวกับฤดูกาลนี้ที่ขนผู้เล่นดาวรุ่งเข้ามาอยู่ในทีมชุดใหญ่จนแทบกลายเป็นแกนหลักของทีมด้วยซ้ำ นักเตะเหล่านี้คือสุดในรุ่น คือเก่งในรุ่นอายุของตัวเองจริงๆไล่ตบเด็กรุ่นเดียวกันมาทั่วสารทิศแล้ว แต่นี่มันคือไทยลีกที่ไม่กำหนดอายุ ไม่มีหมูให้ตบ กบให้ยิง ดังนั้นฟุตบอลลีกไทย จึงมีความเขี้ยวต่างกันลิบลับ ซึ่งต้องยอมรับว่าดาวรุ่งของชลบุรีบางคนเท่านั้นที่พอพึ่งพาอาศัยได้ แต่บางคนก็พึ่งพาอาศัยไม่ได้ บางคนก็หมด ไฟหมดแรงไปแล้ว กลายเป็นเด็กชลบุรีต่างหากที่โดนทีมไทยลีกไล่ต้อนจนไม่อาจรับมือกับความแข็งโป๊กของลีกไว้ได้ ส่วนผู้เล่นต่างชาติก็ไม่อาจฝากผีฝากไข้ได้ทั้งหมดบางเกมเป็นภาระด้วยซ้ำ ทำให้ตัวผู้เล่นของชลบุรีฤดูกาลนี้ถึงข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดที่สุด อีกเรื่องของปัญหาของชลบุรีคือเรื่องของงบประมาณ ปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นมีต้นตอมาจากงบประมาณซึ่งพวกเขาไม่มีเงินมากพอในการจ้างนักเตะดีๆค่าตัวแพงๆมาร่วมทีม ครั้นจะเอาผู้เล่นต่างชาติเกรด A ก็สู้ราคาไม่ไหว เลยต้องอาศัยเลือกของมือสองที่เคยมีผลงานให้เห็นกับสโมสรอื่นมาร่วมทีมซึ่งข้อดีคือไม่ต้องเสี่ยงเพราะรู้อยู่แล้วว่าฝีเท้าเป็นอย่างไร แต่หากค่า import นักเตะมาจากต่างแดนก็ต้องเสี่ยงดวงเพราะเมื่อเซ็นสัญญาไปแล้วแต่ผลงานกลับไม่ดีก็คงทำอะไรไม่ได้นอกจากอยู่กันไปเรื่อยๆไม่สามารถยกเลิกสัญญาได้เหมือนทีมใหญ่ๆส่วนสาเหตุที่ทำให้ชลบุรีมีปัญหาเรื่องงบประมาณก็เพราะการที่พวกเขาห่างเหินตำแหน่งแชมป์ไปนานทำให้ไม่ใช่ทีมใหญ่ที่สปอนเซอร์พร้อมทุ่มเงินให้อีกแล้วขณะที่สโมสรต้องการนำเงินไปบริหารทีมตั้งแต่ระดับเยาวชนจนถึงชุดใหญ่ดังนั้นต้องใช้ความพอเพียงมากๆในการบริหารงบประมาณอีกปัญหาหนึ่งคือเรื่องปัญหาผู้บริหารเหตุผลก่อนหน้านี้ที่กล่าวมาเป็นแค่ส่วนประกอบแต่สาเหตุหลักๆไม่อาจปฏิเสธได้เลยคือการบริหารงานของผู้บริหาร ซึ่งเป็นผู้กำหนดนโยบายต่างๆและตัดสินใจ ในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเลือกโค้ชการหาเงินเป็นต้นดังนั้นพวกเขา อาจต้องกลับมาคิดใหม่ทำใหม่หากจะพาชลบุรีกลับมาอยู่ในจุดเดิม อย่างไรก็ตามจากนี้ไป ชลบุรี ถ้าตกชั้นไปจริง ก็เหมือนต้องไป set zero กันใหม่เริ่มต้นกันใหม่จากลีกล่างขึ้นมาไทยลีกหนึ่ง กลับไปคิดทบทวนแก้ไขปัญหาที่ผ่านมา ว่ามันเกิดเพราะอะไร ควรแก้ที่ตรงไหน อย่าให้ปัญหามันคาราคาซังเรื้อรังอยู่กับสโมสรไปเลย อยากเห็นสโมสรชลบุรีที่เป็นเหมือนแม่แบบการบริหารทีมเหมือนเมื่อก่อน ที่เป็นแม่แบบในการบริหารทีมแบบมืออาชีพ มีแฟนคลับที่เหนียวแน่น และมีคุณภาพของทีมที่อยู่ในระดับที่สูงชั้นแนวหน้าของประเทศไทย อย่างไรก็ขอให้ชลบุรี ผ่านวิกฤตและช่วงเวลาเลวร้ายอันนี้ไปให้ได้นะครับอย่าไปคิดมากการตกชั้นมันคือวงโคจรของฟุตบอลอาชีพอยู่แล้ว มันตกชั้นไปได้มันก็ต้องขึ้นมาใหม่ได้อย่าท้ออย่าถอยเพราะสโมสรชลบุรี FC คือสโมสรแม่แบบและตัวอย่างของสโมสรหลายๆสโมสรในประเทศไทยอย่ารอแต่เวลาอย่าเอาปัญหาไปโทษนั่นโทษนี่ ควรเอากลับไปทบทวนเก็บเรื่องราวร้ายๆที่ผ่านมา เก็บเอามาเป็นพลังที่จะก้าวเดินต่อไปและกลับขึ้นมาเป็นทีมชั้นนำในไทยลีกให้ได้อีกครั้งมันไม่มีคำว่าสายสำหรับคนหัวใจสู้ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องนิรันดร์บอลไทยได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากทุกท่านโปรดติดตามได้ในช่องนิรันดร์บอลไทย